แล้วน้องก็อยู่นี่เหรอ น้องก็อยู่นี่เหรอ อ๋อนี่มาด้วยกันใช่ไหมนั่นน่ะกับตาเนีย ไปเรียนราชภัฏไอ้นุ่นเรียนราชภัฏ อ๋ออยู่โรงพยาบาลเหรอ ครับแล้วนี่ก็ที่มาส่งเหรอ อ๋อก็อยู่กับพ่อนู่นนะ อ๋อนี่คือไปเยี่ยมบ้านใช่ไหม นะ
ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถถูกต้องครบถ้วนด้วยครับขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาที่สองห้าหนึ่ง รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรีปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับขบวนรถโดยสารธรรมดาที่สองห้าหนึ่งเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี นครชุมสถานีคลองตะคดสถานีโพธารามสถานีต่อไปนะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีกครับขอบคุณครับ